สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Studio นะครับวันนี้ผมจะมา reaction หนังเรื่อง She-Hulk นะครับนี่ครับ She-Hulk นะครับผมก็เคยรู้จัก She-Hulk นะครับเคยรู้จักใน comic พวกหนังสือหนังสือการ์ตูนมากมายหาเหวนั่นแหละครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หนังเดี่ยวไม่ไม่ใช่หนัง The Hulk ไม่ใช่ Bruce Banner ครับไม่ใช่นะครับ ว่าเรื่องราวของ She-Hulk เนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงแล้ว She-Hulk เนี่ยมาแล้ว She-Hulk เนี่ยมันจะกลายเป็นมันกลายเป็นตัวเขียวกลายเป็นตัวเขียวได้ยังไงเนี่ย นี่ก็นี่ก็ตัวอย่างเพิ่งเพิ่งออกมาใหม่นะครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะว่าตัวอย่างตัวอย่างนี้มันจะเป็นยังไงไปไปดูกัน อ่าตัวอย่างมาแล้วนี่
การเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ฮะ
ก็เหมือนการลุยไฟ ใครจะปกป้องโลกล่ะถ้าคนอย่างเธอไม่ทำ
อันนี้เสียงของ Bruce Banner ใช่ไหมเนี่ย อ่า She-Hulk มาแล้วอ่า นี่
ฉันเจนนิเฟอร์ วอลเทอร์สเป็นนักกฎหมายมีเพื่อนๆสุดเก๋า
นี่เขียวเลย
ใครจัดเหล้ามาทีวิกฤตฉุกเฉินแล้ว เอ่อ กับงานดูดพลัง
อืม
ตอนนี้เราเพิ่งตั้งแผนกกฎหมายยอดมนุษย์ และฉันอยากให้เธอมาช่วยเป็นหน้าเป็นตา
และมีครอบครัวที่ป่วนประสาท
โอ้โหทะเลโอ้โห The Hulk มาด้วยเฮ้ย
เพราะถึงเราไม่อยากเจออย่างนี้ แต่เราก็ต้องรับมือกับมัน
The Hulk มา
แต่จะกลายร่างเมื่อรู้สึกกลัวและโมโห
โอ้โหนางไก่นางแปลงร่าง
ถ้าแบบนั้นผู้หญิงทุกคนก็กลายร่างได้ตลอดเลยนะ เอาเฮ้ยบรูซเล่นกันอย่างนี้ถ้าฉันไม่กลายร่างฉันตายแน่
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจะตายไหมเนี่ย
เยี่ยม
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้โห โอ้โหบูสก็แบบโชว์แบบ
ไม่ ยา
เยี่ยม
ฉันแค่อยากเป็นทนายธรรมดาไม่ต้องอยู่ในแสง
สิบเจ็ดสิงหาคมนี้อ่ะ
บอกได้ไหมคะ She-Hulk อยู่ไหน
เจนแสงมันส่องที่เธอแล้ว
โอ้โห
แหม
นางสวยว่ะโอ้โหนี่เป็นไงอ่ะนี่
บั้นท้ายเธอเด้งเป็นบ้ามหาโหด
เดินแบบ นี่โกรธ
เธออาจได้เป็นอเวนเจอร์ โอ้ฉันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่
นี She-Hulk แล้วก็ The Hulk นี่กระโดดนี่โห
มันสำหรับพวกเศรษฐีพวกหิวแสงกับพวกขาดความอบอุ่นอะไรแบบนั้น
อย่างเท่ โอ้โหเหี้ย เฮ้ยเมื่อกี้นี้ตัวร้ายตัวตัวร้ายในภาคแรกของ The Hulk นี่นี่
มีอะไรน่าหดหู่กว่าหาคู่เดทในวัยเลขสามเหรอ
อ๋อ <laughs> เล่น Tinder หาหาผู้ชาย
ใช่ นานแล้วไม่เจอเด็ดๆแบบคุณ
โอ้
หรือเราแบ่งเฟรนช์ฟรายกัน
ห่อกลับบ้านเลยเถอะ
แม่หาผัว โอ้ยเหี้ยหอหอหอผู้ชายกลับบ้าน อ่ะ โอเคครับผมหลังจากที่ผมชมตัวอย่างดูตัวอย่างไปแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ความรู้สึกนะแบบ <laughs> ก็อยากดูเหมือนกันก็น่าดูเหมือนกันนะครับน่าสนใจเหมือนกันไอ She-Hulk นี่แบบว่าโอ้โห น่าดูมากๆเลยครับท่านผู้ชม ก็ She-Hulk นี่มันก็เป็นหนังแบบหนังทางแบบหนังซีรีส์ด้วยนะเออก็ไปดูที่ Hotstar ได้นะครับอืม เนื้อเรื่องของ She-Hulk เนี่ยนะโอ้โห น่าจะสนุกมากๆเลยท่านผู้ชมอยากดูมากเลยอยากดูเต็มอิ่มเลยอืม ก็ไปดูกันได้นะครับฉายวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ แล้วผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย